สวัสดีครับผมแป๊ะเกมมิ่งนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Resident Evil เจ็ด ใน อี พี ที่ สี่ แล้ว มา ไปต่อกันเลย ใน อี พี ที่ สี่ ปั๊บ เอ้ย เอ้า เอ้า ทำไมมัน อะไรวะ โอ้ เออ ต้องอันนี้ดิ กดผิดเปล่าวะ เออ ตกใจหมด นึกว่าต้องเล่นใหม่ ตายห่าเลยนะ ไม่ไหวนะ ทางนี้มันเดินมาแล้ว ไอ้ลุง เหมือนมันยังอยู่นะเว้ย นี่มันอยู่แถวเนี้ย ไปแล้วนั่นไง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  นั่นไงลุง จะไปไหนก็ไปไป เฝ้าว่ะ
Come out, come out.
เฮ้ยเหี้ย ตกใจหมด ไอ้ชิบหาย เล่นอะไรวะ โอ้โห พะโล้เลย เล่นสักสะดุ้งเลย แม่งเอ้ย
Fine. Just do whatever you want.
แม่งมึงอย่านะมึงอย่านะมึงง่ายนะตบนะ ยิงยับนะ ปิดก่อน แม่ง โอ้ ใจจะวาย มา ไปต่อครับ จำได้ว่าตรงเนี้ย <coughs> มันจะมีไอ้ตัวนี่ไว้สาระแหน่ไอ้สาหร่ายแห้งไอ้สาหร่ายเปียกอะ ตัวหนึ่ง ถ้าเปิดไปเจอแน่เลยว่ะ ไอ้สาหร่ายเปียก เฮ้ยไม่ออกมาว่ะ อย่านะอย่ามาทำให้ตกใจนะ เปิดได้ปะเปิดจากด้านเนี้ย ไม่ได้ว่ะ ไงสาระแหน่มาแล้ว ไงข้างล่างเนี้ยมีแน่นอนเลยเฮ้ยโอ้โห ปิดก่อน โอ้ย หัวใจจะวายทุกรอบเลย save ก่อนเลย save ไว้อันนึงได้ไหม เผื่อไว้ เออ โอ้โห เอ้ย เดี๋ยววิดีโอมีอาค่อยไปดู อืม เผื่อต้องใช้ มีอะไร อย่าบอกนะว่า <coughs> มาจะบวกไอ้สาระแหน่นี่ซะหน่อย พอทางนี้เราต้องเดินบ่อยนะครับ ต้องฆ่ามัน ไหนสาระแหน่โผล่มาดิ โผล่ออกมา โถ่เว้ย ไหนอะมาดิ อ้ายมาคนเดียว ก็โผล่ออกมาครับ พอเราอยากยิงก็ไม่มา เนี่ยนะ ผมก็อุตส่าห์ฮึกเหิม ไม่ได้ไว้ตรงนี้ต้องปิดไว้ เนี่ยเดี๋ยวมันต้องโผล่ มันต้องโผล่ดิ เสียงอะไรวะ เอ๊ะ ใครเปิดประตู ผมว่าผมปิดไปแล้วนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่มีใครเปิด หลอนไปเองว่ะ ไปละ ค่อยมาเก็บแล้วกัน เจอแล้วค่อยเอา ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มี ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้อะไร ล็อกจากฝั่งหนึ่งว่ะ แสดงว่ามันเปิดได้จากฝั่งหนึ่งเว้ย ประตูนี้เปิดไว้เปิดไว้วิ่งหนี เข้ามา เฮ้ย ไอ้เหี้ย อื้อหือ ดีนะ เล่นเกมแนวยิงมาบ่อยอยู่ เฮ้ย อื้อหือ ตกใจลั่นเลยกู สะดุ้งเลยแม่ง ลูกกระสุนกู ยี่สิบสองนัด อะไร ฉันจับตัวไอ้คนที่มันพยายามจะหนีได้ ฉันเลยขังมันไว้ทางช่องเก็บศพซ้ายสุด มันจะได้หนีไปไหนไม่ได้ จัดการมันซะ เมื่อแกพร้อม แกรู้วิธีเปิดประตูอยู่แล้วใช่ไหม จำแค่นี้นะ อักษร A สามตัว แล้ว และรอยฝ่ามือ ส่วนผู้หญิงของมันจะทำอะไรก็แล้วแต่แกเลย ฮะ ฮะ เฮ้ย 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 อะไรอะ ตกใจอีกแล้วนะ ตกใจสองสองสามรอบแล้วนะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย เฮ้ย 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 มันล็อก ไม่มีอะไรนะ ต้องมีแล้วแหละอันเนี้ย ใช่ไหม แสดงนี่เป็นคำใบ้ อักษร A สามตัวแล้วรอยฝ่ามือ เอสามตัว เสียงอะไรยับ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 และรอยฝ่ามือ เฮ้ยเฮียเดี๋ยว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  มึงมึง ตกใจบ่อยเกินว่ะ นั่นไงซัดก่อนเลยปะล่ะ อุ้ย เฮ้ย ลูกกระสุนหมด น้ำไปเชง อืม ตกใจหมดไอ้หาลูกกระสุนกูก็หมดด้วย ไปต่อดีไหม หรือยังไง แจห้องชำแหละ และไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ไม่มีอะไรอยู่แล้วแหละ ไอ้สองอันนั้นไม่ต้องเปิดแล้วมั้ง รู้อยู่แล้วนี่ แต่พูดถึงนะเว้ย คือตอนนี้ลูกกระสุนปืนไม่มีเว้ย ยิงซะ คือฉุกเฉินมากอะ ฉุกเฉินมากอะ เอานะ ลูกกระสุนมัน เรามีดินปืนไง ประเด็น มันทำอะไรกับดินปืนได้ป่าวะ ลูกกระสุนปืนก็ไม่มี อ๋อ มีอะไรปะ โอ้ ลูกกระสุนปืนก็ไม่มี ปวดใจว่ะ อืม เปิดที่มีอะไรปะ อะไรอ่ะ หึอะไรเสียงอะไรวิ่งวิ่ง วิ่งอิววิ่งอิว พวกเหี้ยนั่นกำลังตามหาตัวฉัน แต่นี่อาจจะเป็นโอกาสให้เธอรอดหนีออกไปได้ การที่จะหนีไปจากที่นี่เธอต้องหารูป มุมต่ำลักษณะเหมือนหัวสุนัข ฉันเห็นอันนึงในห้องชำแหละใต้ดิน ไปเอามันมา มันคือกุญแจออกจากที่นี่ อ๋อ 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 คือ ต้องไปห้องชำแหละใช่ไหม เซฟก่อน เพราะว่าลูกกระสุน ผมจะหมด ปิดไว้ ลูกกระสุนเหลืออยู่ห้านัด โอ้ย ประหยัดไว้ ประหยัดไว้ ต้องประหยัดไว้ จะวิ่งแบบ ไม่สนโลกนะครับ คือเมื่อกี้แม่งเข้ามาเนี่ยแม่งเอ้ย เสีย เสียลูกกระสุนเลยอ่ะ มีลูกกระสุนเหลือปะเนี่ย ไม่มี ไม่มี เปิดแม่งออกหมดเพื่อความสบายใจ เอ้ย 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 เสียงไม้ดีด อย่านะ อย่านะ ข้างในห้องชำแหละ คือ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ปลดล็อกแล้ว เออ นี่แหละ ที่ต้องการ รีโหลดไว้ แผนที่ นี่แหละ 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 ที่ต้องการ ให้ลูกกระสุนมาอย่างนี้ อ่า เปิดได้ปะ อุ้ย โห เมาส์ดีด ตกใจหมด เลเซอร์เมาส์ดีด เฮ้ย เฮ้ย ตกใจหมด โล้เลย แจแมงป่อง โอเค โอเค อะไร ลูกขุมทรัพย์ เมื่อกี้เห็นอยู่เป็นเหมือนแบบ อะไร เมื่อกี้ได้อะไรมา ล็อกปิก โอเค โอเค สมุนไพร กินแบบสดๆได้ป่าววะ เออ กินสดๆ พอให้หายเหลืองๆหน่อย นั่นแหละ สารเคมีต้องผสมว่ะ เออ เอาลูกกระสุนก่อน มามา คืออันนี้คือทางลงไปอีก นะ กัดปากแล้วนะ ไม่ใช่ คือดูแล้ว ต้องไปทางไหนต่อเว้ย มันต้องไปทางไอ้ทางนั้นแหละ แต่ผมคุ้นๆว่าตรงนั้นน่าจะมีว่ะ มีไหม เฮ้ย โอ้โห ไอ้ ตกใจเลย อืม โอ้โห สะดุ้งเลย จำบ่อยจังวะ ไม่เอาแล้วไม่บวกว่ะ เสียเวลาว่ะ เฮ้ย อืม อืม เก็บให้หมด ทางจะได้สะดวก โห เหลืองเลย ก่อน เราจะไม่ประมาทครับ เราจะ เซฟก่อน เปิดดิ อีธาน ปิด ปิดด้วย ปิด ปิด ลูกซองเนี่ยไม่ได้ใช้หรอก อืม กดผิด เดี๋ยวล็อกปิก ล็อกปิก เดี๋ยวใช้ก็กลับมาเอา ยา จริงๆยาแม่งน่าใช้ ไม่ ยังไม่ใช้หรอก ริมปืน อันเนี้ยเดี๋ยวใช้ อันเนี้ย
ซ่อนอะไรไว้วะ โอเค ฮัลโหลเลย แม่งเอ้ย อะไรใครมาปิดประตูอ่ะ เปิดทิ้งไว้นะเว้ย เมื่อกี้ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยมันต้องไม่มีของแล้วใช่ไหม สำรวจหมดละ ถ้าวิ่งไปต่อคือไปไหนวะ อ๋อประตูตรงนี้ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ ใช้อะไรวะ งูแน่เลย ประตูต้องเป็นหน้าดอกงูแน่เลย เพราะเมื่อกี้มันดอกแมงป่องไง เออ แต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มั่นใจ มั่นใจ มั่นใจว่าต้องมีสักตัวสองตัวตรงเนี้ย เนี่ยให้ลูกกระสุนปืนอย่างเงี้ย มีแน่นอนนะตัวสองตัว เอ้ย สามนัดล่วง แต่ยิงเบ้าไป กลายเป็นสี่นัดล่วงว่ะ เฮ้ย อะไรวะ ปืนลั่นเหรอ แม่งตกใจหมด เฮ้ย ว้าวว่ะ โห ว้าวบ่อยจังวะ สองตัวเลยว่ะ เมื่อกี้ เก็บไปตรงนี้ ไม่มีนะ เราสำรวจหมดแล้ว ไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ก็โอ้โห เอเค แบ็คทุกมุมเลย โอ้โห วิ่งไปทางไหนบ้างนะ ได้บ้าง อันนี้ก่อน เปิดไม่ได้อีก หนีก่อนหนีก่อนทำใจทำใจ แม่งดีนะเก็บตรงนี้ไป ทีละตัวแล้วกัน ก็มาดิ เอ้าทำไมมึงหายอะ อือหือ อือหือ หล่นชิบหายแล้วกูเนี่ย หือ สายบวกครับผม ห้านัดครับ โนกาดครับ อ่าตั้งให้ก็ได้ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีอีกตัวว่ะ ห้านัดสุดท้ายต้องเก็บว่ะ จักเอ๋ ทางไหน จะวิ่งเหรอ เอาลุงสูงไม่มี ที่หมายแล้ว โอ้โห ยาก็ไม่มี ความความจังไรมาแล้ว กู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  ไงมันตีแล้ว ตีแล้ววิ่งเข้าไปสับ แง่ว้าวเว้ย ทำไมมีดมันตายยากจังวะ เชียร์ลูกกระสุนก็ไม่มี กู มีดว่ะ ตี ยังไง ทำไมได้นักสวยอย่างที่คิดนี่หว่า ยังยังยัง เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วโอ้โห เขิน เขินแล้วว่ะ ขอยาผมหน่อย เอา
I was gonna be a father. Now she says he will be her father.
เอาไปต่อหน้าต่อตา
No, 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 no. I will find him, and I will make him suffer.
กูเลยอ่ะ ขอลูกกระสุนปืนกับยากูก่อนก็ได้
You, my friend, will help me.
ลูกซองกูก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีไม่เหลือ อะไรเลยอ่ะยาก็ไม่มี เดี๋ยวสมุนไพรเหลวนี่แบบ ถ้าผสมอะไรได้บ้างวะ จะเลือกเลือด <laughs> จะเลือกลูกกระสุนปืนก่อน เดี๋ยว ขอไป save ก่อน ได้ไหมกลับไป save แล้วค่อย มาตัดสินใจทำกันอีกทีใน อี พี ที่ห้าได้ไหม แม่งเอ้ยไม่เหลืออะไรแล้ว อู้ ไม่ใช่ทางนี้ดิล้นไปหมดแล้วเนี่ยวิ่งผิดวิ่งถูกแล้วเนี่ย ชะล่าใจไงแบบ ลูกกระสุนเหลือเยอะอะไรอย่างเงี้ย ไงยิงซะหมดแม็กเลย โอ้ เงาอะไรวะ เงาประตู โธ่ เซฟตอนหน้าแดงด้วย โอ้โหแดงเถือกเลยอ่ะ อือหือ อันแรกก่อน โอเค งั้นผมขอจบ อี พี ที่สี่แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อใน อี พี ที่ห้า